สำหรับคลิปนี้ เราจะมาพูดถึง มานานังกัล มานานังกัล เป็นผีหรือปีศาจทางความเชื่อของฟิลิปปินส์ มีความหมายในภาษาตากาล็อกว่า การแยก หรือถอดร่าง โดยที่ตัวเองไม่ตาย คล้ายๆกับกระสือในความเชื่อของไทย มานานังกัล จะมีรูปร่างเป็นหญิงสาวสวย หน้าตาดี ในตอนกลางวัน ก็จะเหมือนคนปกติทั่วไป แต่พอตกกลางคืน มานานังกัล ก็จะออกหากิน จะถอดร่างครึ่งตัวบน มีปีกงอกออกมาที่กลางหลังคล้ายค้างคาว ลิ้นยาวเล็กออกมา มีเขี้ยวงอก เล็บยาว มีจมูกที่ไวต่อกลิ่นเลือด มานานังกัล มีความดุร้ายกว่ากระสือในบ้านเรา อาหารที่มานานังกัลโปรดปรานมาก คือตัวอ่อนทารกที่ยังอยู่ในท้องแม่ ในช่วงที่คนตั้งครรภ์กำลังหลับ มานานังกัลจะใช้ลิ้นยาวเล็ก เข้าไปที่ทางมดลูก ดึงเอาเด็กอ่อนออกมากินหัวใจ และดูดเลือดจนหมดตัวตาย หรือบางครั้งมันจะชอบพ่นของเหลวใส่ปากคนตั้งครรภ์เพื่อไปทำลายเด็กในท้อง ถ้าหาเหยื่อไม่ได้ มันก็จะกินสัตว์เล็กๆเป็นอาหาร โดยเฉพาะลูกไก่ ไม่ใช่แค่เด็กทารกหรือผู้หญิงเท่านั้น บางครั้งมานานังกันยังปรากฏตัวเป็นสาวสวยในยามค่ำคืน ยั่วยวน หลอกผู้ชายให้เข้าไปในที่ลับตาคน จากนั้นก็จะกลายร่างและกินเครื่องในจนหมด วิธีกำจัดมานานังกันนั้น เมื่อเวลาที่มันออกหากิน มานานังกันจะไปแต่ท่อนบน เหลือท่อนล่างเอาไว้ ถ้าพบเจอท่อนล่างของมัน ให้เอาเกลือหรือกระเทียม ทาใส่ตัวของมัน ในส่วนที่มันจะมาต่อกัน จะทำให้มันปวดแสบปวดร้อน ส่วนบริเวณนั้นจะลุกไหม้ มันจะไม่สามารถกลับมาต่อตัวได้ หรืออีกวิธี คือการนำเอาตัวท่อนล่างของมันไปซ่อน พอมานานังกันกลับมา มันจะหาท่อนล่างไม่เจอ พอรุ่งเช้า มันก็จะตาย เพราะพวกมันจะแพ้แสงแดด เรื่องราวของมานานังกัน ได้ถูกสร้างเป็นภาพยนตร์ตามวัฒนธรรมร่วมสมัยในหลายครั้ง หลายเรื่อง เช่น มานานังกัน ในปีคริสตศักราช หนึ่งเก้าสองเจ็ด เป็นภาพยนตร์เงียบ และเป็นภาพยนตร์สยองขวัญเรื่องแรกของประเทศฟิลิปปินส์ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อน ครั้งหน้าจะเอาอะไรมาพูดให้ฟังอีกก็อย่าลืมติดตามกัน อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วย สวัสดี